สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนเคาะข่าวนะคะ วันนี้เราพบกันคืนวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันนงวดี ถนิมมานค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของความเดือดร้อนของคนไทยหลายๆคนในช่วงระยะนี้นะคะ ก็เรียกว่าโอ้โห เจอทั้งฝนตกแล้วก็มีเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะ ในหลายๆพื้นที่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาประเมินสถานการณ์กันนะคะ ว่าเอ๊ะทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยบางพื้นที่ก็เป็นการท่วมซ้ำซากคือเคยท่วมมาแล้ว แต่ก็มีบางพื้นที่ที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยท่วมแต่ว่าครั้งนี้ก็ท่วมด้วยเนี่ยนะคะ ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันทั้งหลายนะคะ เพื่อที่จะได้มีการเตรียมความพร้อมกันอย่างทันท่วงทีค่ะ วันนี้เราเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตย์ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตมาพูดคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ คุณนงวดีครับ
ค่ะอาจารย์ อาจารย์คะขอปูพื้นสักนิดนึงก่อนนะคะ
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ยคือหลายๆคนนี่ก็อยากจะทราบนะคะว่าน้ำท่วมที่เราเจอเจอกันอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ฝนตกกันแทบจะทุกวันช่วงเย็นๆนะคะ เอ๊ะมันจะไปเป็นแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะคะอาจารย์คะ
ครับครับ คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราเรายังไม่เจออิทธิพลของพายุนะ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
เราคาดว่าสัปดาห์ที่สี่เนี่ยจะเริ่มมีผล
อืม
นะครับทราบว่ามีพายุเริ่มก่อตัว แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบนะครับ
ค่ะ
มาภาคภาคกลางตอนบนอีสานนะอีสานกลางอีสานล่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละที่เรากังวลว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝนที่ตกเนี่ยนะเป็นเป็นแค่เตือนเราเฉยๆว่า
อืม
เออฉันจะมาแล้วนะนะก็คือหมายความว่าเป็นตกเป็นกระจุกใช่ไหมกระจุกแต่ละจุดไปอย่างเงี้ยแต่ครั้งที่จะมาเนี่ยทีนี้มันกระจายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็คือมันมันตกทั่วเลยนะตกทั่วนะฮะแน่นอนคำว่าตกทั่วหมายถึงว่ามันก็ตกหนักเป็นบางแห่งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะตกกระจายทั่วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันย่อมหนักกว่าสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วการคาดการณ์ร่องฝนจากนี้ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันจะมันจะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมแล้วจะยาวกว่าเดิม
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยไปจนถึงพฤศจิกาเลยนะครับ
อืมอืม
ภาคกลางก็อาจจะปลายเดือนตุลา
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็คงประมาทไม่ได้นะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับอย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับว่าเราจะทำยังไงนะฮะว่าถ้าเข้ามาหนัก เราจะเตรียมพร้อมรับมือได้ขนาดไหนนะครับในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์โอ้แสดงว่านี่คือน้ำจิ้มนะเบาๆ
ครับผม ครับ
<laughs> ของจริงนี่คือต้องปลายเดือนกันยายนเป็นต้นไป แล้วก็อาจจะยาวไปในบางพื้นที่ถึงพฤศจิกายนเลย นะคะอาจารย์อืม
ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เขามาหาเราเร็วฮะ
ค่ะ
เร็วเลยนะ
ค่ะ
ความจริงเนี่ยเราดูตัวเลขที่ปริมาณการปล่อยน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาสมมติดูภาคกลางก่อนนะครับ
ค่ะ
พบว่าขณะนี้ที่ปล่อยเนี่ยมันคือสูงสุดของปีที่แล้วปริมาณน้ำที่ระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยในลุ่มภาคกลางเราเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย กว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันคือจุดสูงสุด
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น มาเร็วแล้วจากนี้ต่อไปก็จะต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้น
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครปริมณฑลอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีก็ต้องเตรียมรับนะเตรียมรับสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่สองของตุลาเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มมีอิทธิพลน้ำหนุนที่เพิ่มขึ้นนะและทำให้การระบายน้ำเราก็ยากมากขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ปริมาณฝนที่จะตกแน่นอนหนักแน่แต่ว่าเป็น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 โชคดีอย่างหนึ่งที่น้ำเหนือ
ค่ะ ค่ะ อืม
จากฝนตกหนักในภาคเหนือเนี่ย
ค่ะ
ไม่ระดมเข้ามานะฮะ
ค่ะ
มาในระดับที่พูดง่ายว่า เอ่อสามารถจะจัดการเรื่องน้ำเหนือได้แต่ว่าเรื่องน้ำฝนนี่สิมัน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 กังวลมากกว่า
อืม อื้อฮือ
นะครับที่จะตกในพื้นที่น้ำหนุนที่หนุนขึ้นมาระบายน้ำไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความพร้อมตอนนี้ก็คือ ไม้เครื่องมือพร้อมหรือยัง นะครับ
ค่ะ
คืออย่าให้เกิดเป็นเหตุการณ์ แบบ คลองประเวศบุรีรมย์คลองรังสิตนะครับ
ค่ะ
พอมาถึงแล้วเครื่องมือเสียหมดอย่างเงี้ยอ่าไม่ได้ถูกไหมฮะนี่คือบทเรียนที่ที่เป็นอย่างนั้นนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์นั่นหมายความว่าสามน้ำเนี่ยตอนนี้คือ
ครับครับ
หนักๆคือน้ำฝน แล้วก็เดี๋ยวตุลาจะน้ำหนุนก็จะสองน้ำละ
ครับ ใช่
แต่ว่าดีหน่อยที่น้ำที่สามนี่คือปีนี้ไม่น่ากังวลมาก
ใช่ครับ
คือถ้ามีน้ำสามด้วยก็คือเหมือนปีห้าสี่เลยไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องถ้าน้ำเหนือหลากมาก็เท่าปีห้าสี่นะครับผม
อืม อื้อฮือค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับครับ
อย่างปีนี้นี่คือน้ำฝนนี่คือมันตกตก หนักหนักมากขนาดไหน ถ้าคือถือว่ามากกว่า average ขนาดไหนล่ะคะอาจารย์
คือคือปีนี้ทั่วทุกภาคตกมากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับทุกภาคแต่ว่าประเด็นเนี่ยภาคเหนืออย่างที่ผมบอกตกไม่มากแต่ว่าก็ยังมากกว่าปกติ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อื้อฮือค่ะ
นะครับแต่นี้ประเด็นมันก็คือภาคกลางนี่แหละที่ผมกังวลว่า
ค่ะ
ฝนจะตกหนักอย่างนี้นะครับทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
ทุกครั้งที่ ฝนตกมาเนี่ยมันสร้างปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่มีน้ำที่ให้น้ำอยู่แล้วไงที่ตอนนี้มันเต็มคลองหมดแล้วเห็นไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องต้องระบายน้ำก็เพราะว่าที่ที่เหลืออยู่มันไม่มีนะเพราะฉะนั้นระบายน้ำออกไปเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ฝนที่ตกลงมาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องเต็มคลองอีกแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นฝนที่ทำให้เราท่วมนะไม่มีพื้นที่ที่จะซึมซับน้ำแล้วมันไม่ลงดินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ประเด็นคือเป็นน้ำท่วม
อืม ค่ะ
เนี่ยทีนี้เป็นน้ำท่วมแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยที่อยู่ริมคลอง
ค่ะ
นะครับต้องระมัดระวังเป็นลำดับแรกเพราะอะไรเพราะว่าฝนที่ตกลงมาทุกเม็ดเป็นฝนที่ทำให้น้ำพยายามจะไหลลงคลอง
ค่ะ
นะแต่เขาลงคลองไม่ได้เพราะว่าน้ำในคลองก็เต็มเพราะฉะนั้นท่านอยู่ริมคลองท่านก็ขังมันพยายามลงอ่ะแต่มันลงไม่ได้
เต็ม อืม ค่ะ
มันก็ต้องขังนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ริมคลองเนี่ยมีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์ทีนี้แสดงอันนี้คืออันนี้เราเห็นภาพใหญ่แล้วที่อาจารย์กรุณาวาดภาพให้เราฟังนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาโฟกัสยังไงกทมที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่คือเห็นบางจุดท่วมหนักๆเลยลาดกระบังอะไรเงี้ยก็คือเป็นเพราะว่า คลองมันน้ำเยอะแล้วก็ดันออกไม่ไปอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็มีน้ำฝนที่ตกหนักอีกแบบนั้นไหมคะอาจารย์คะ
ครับส่วนหนึ่งเป็นปัญหาตัวนั้นและอีกส่วนหนึ่งก็คือ คือเราอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระมัดระวังหรือไม่ได้ประเมินความเสี่ยง
ค่ะ
คืออย่างนี้คือเออหลายคนก็ ก็มองว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ไม่ไปแถวคลองประเวศบุรีรมย์เลยเพราะว่า
ค่ะ
อย่าลืมนะว่าเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันมีช่วงของการเกิดขณะนี้เขาอยู่ในช่วงของระหว่างเกิดคือการจัดการฉุกเฉินน่ะเขาต้องเร่งระดมถูกไหมฮะ
โอเคค่ะ
ระดมสูบออกระดมรถเนี่ย
อืม
เราไปเนี่ยเราจะเป็นภาระกับเขา
ค่ะอาจารย์
นะถ้าไปเป็นภาระ
อือหือ
นั้นให้เขาทำงานไปแต่ว่าเราจะมาเน้นตรงที่ว่าวันนี้ผมไปคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งธนเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมก็กังวลว่าถ้าฝนตกแบบ แบบประเวศบุรีรมย์อ่ะนะ
ค่ะ
แล้วน้ำเหนือมันจ่อแล้วเนี่ย มันจะเอาไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนก่อนเกิดนะต้องให้รับให้ได้
อืม ค่ะ
งั้นอย่างประเวศบุรีรมย์เนี่ย หรือคลองรังสิตเนี่ยถ้าเรา มีการเตรียมความพร้อมวางแผนประเมินเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่มีเครื่องมือเสียอย่างนี้หรอกถูกไหมเพราะเรารู้เรารู้ปัญหาก่อนไง
ค่ะอาจารย์
เราก็แก้ก่อนถูกไหมและตอนนี้พอพอไม่มีแผนปั๊บเนี่ยก็ต้องไปไปสู้กับดาบหน้ามาเท่าไหร่ผมระดมเครื่องสูบไป
อืม อ่า
ผมสู้ระดมเครื่องสูบแต่ว่า
ค่ะ
ผมไม่มีแผนอะแผนสู้ผมไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละที่มันอยู่นะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือเอาเป็นแบบเหตุเฉพาะหน้าไปแล้วสำหรับประเวศบุรีรมย์รังสิตอะไรแบบนั้นคือต้องเป็นแผนฉุกเฉินไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ใช่ ใช่
แต่
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
ค่ะ แล้วก็ถ้าตกมาอีกก็ต้องใช้แผนฉุกเฉินไปเพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าก็เลย หนักหน่อยนะอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องใช่ใช่ครับใช่ครับ
และ แล้วของอาจารย์ที่อาจารย์ไปดูมหาสวัสดิ์นี่เป็นไงคะเตรียมทันไหมคะอาจารย์คะ
คือผมผมเป็นเพียงแต่ไปดูแล้วก็เราก็แจ้งแจ้งไปหาหาเขาแจ้งท่านผู้ว่าชัชชาติซึ่งผู้ว่าชาติจะมาประชุมกับผมวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับจะมาร่วมกันร่วมกันประชุมที่ที่แถวแถวคลองมหาสวัสดิ์เลยเราก็จะเลสประเด็นปัญหาว่า ก่อนถ้ามีเวลาสัปดาห์หนึ่งถึงสิบวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านต้องเตรียมอะไรบ้างทำอะไรบ้างผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
ง่ายๆเลยอย่างนี้ว่า น้ำในคลองย่อยๆต่างๆเนี่ยนะครับมันมันน้ำพวกนั้นมันไม่มีชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
หมายความว่ามันนิ่งสนิทและน้ำเสียเหม็นหมดเลยนะตลิ่งชันเหม็น
นิ่ง อืม ค่ะ
ชาวบ้านร้องเรียนมาเยอะมากทีนี้ เขาเหม็นเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำหนุนเนี่ยเขาก็ปิดประตูน้ำเนี่ยพอปิดประตูน้ำปั๊บน้ำไม่ไปไหนแล้วเพราะน้ำก็ก็อยู่ในนั้นแหละนะก็
อืมค่ะ
น้ำเสียปล่อยจากบ้านก็ลงทุกวันทุกวันทุกวันแต่ไม่ออกนะไม่ระบายออกเพราะว่าปิดประตู
ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยปัญหาก็คือถ้าเกิดฝนตกหนักหรือน้ำท่วมดันขึ้นมาเนี่ยล้นคันเนี่ย
ค่ะ อืม
ประชาชนก็ต้องอยู่กับน้ำเสีย
โอ้โฮ
ไม่ใช่เพราะน้ำท่วมละ
ค่ะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นก็ในปัญหาหนึ่งที่ต้องคุยกับท่านว่านะอีกปัญหาหนึ่งคือ
ค่ะ
ปัญหาที่การที่เกิดเหตุการณ์กระจุกอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ผมก็เรียนมีแผนคือท่านผู้ว่าเนี่ยจะต้องเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในภาพรวมนะท่านไม่จำเป็นต้องไปไปทีละจุด
อืม อืม
จุดนี้จุดนี้จุดนี้วันวันหนึ่งท่านหมดเวลากันนั่นแหละถูกไหมแต่ว่าท่านต้องท่านต้องใช้มาตรการเด็ดขาดกับผอ.เขต
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะว่าผอ.เขตถือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในท้องที่
ค่ะ อืม
ถ้าผอ.เขตเตรียมไม่พร้อมแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้นะ ต้องมีแผนแหละว่าคุณจะดำเนินผอ.เขตนี่ต้องเด็ดขาดเลยนะว่างั้นก็คุณออกไปคนอื่นมาทำแทน ใช่ไหมเพราะว่าเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันเกิดปัญหาอย่างนี้ผู้ว่ารับผิดชอบคนเดียวไม่ไหวหรอก
ค่ะ โอ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผู้ว่าต้องต้องสั่งการต้องบัญชาการนะฮะในฐานะที่เป็นพูดง่ายเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องดูว่าจุดนี้เป็นอย่างนี้นะสั่งไปเลยเฮ้ยคุณอย่าให้เกิดเหตุนะ
้ ค่ะ ค่ะ
จุดนี้ต้องมาที่นี่ฮะแต่ ตัวเองไม่ต้องไปในไปในเหตุไปไปอยู่ในนั้นแหละนะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปเป็นภาระแก่คนทำงานคุณลองเข้าใจไหมฮะ
อืม ค่ะอาจารย์
ฮะเพราะฉะนั้นคนทำงานเนี่ยเหมือนกับรัฐบาลเหมือนกันจะไปตรวจน้ำท่วมเนี่ยผมก็เคยบอกไปไปประชุมคณะกรรมการป้องกันปัญหาบอกว่าขอกรุณาอย่าไปตอนน้ำท่วม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
<chuckles> ค่ะ
ให้เขาจัดการให้ให้เรียกว่าความ smooth ของเขาเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีหน้าที่เพียงแต่ว่า facilitate ให้เขาเขาขาดอะไรเรา facilitate นะ
อืม
แต่อย่าไปแบบพอไปถึงปั๊บก็เพราะว่าขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมกรพอเราไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องหาที่ให้เขาพักหาที่ให้เขากินถูกไหม
ค่ะ ดูแลรับรอง
อันนี้มันเรื่องมันมันเป็นไปไม่ได้ใช่วัฒนธรรมเป็นอย่างนั้นนะผมก็เลยเรียนท่านว่าอย่างนั้นว่าเออเราบัญชาการที่ศูนย์กลางเนี่ยดีมากเลยเราเห็นภาพรวมเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเค อาจารย์ แล้วอย่างมหาสวัสดิ์นี่คืออาจารย์ดูแล้วคือเรายังมี เอ่อ เรียกว่าเวลาในการบริหารจัดการอยู่นานแค่ไหนล่ะคะ
ก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งถึงสิบวันนะฮะ
อ๋อ
คือเราเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันจะมามหาสวัสดิ์หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่สามารถจะบอกว่าฝนจะตกหนักมหาสวัสดิ์
ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหมแต่เรารู้ว่าตกหนักแน่ในภาพรวมเราเห็นเฉดสีและภาพรวมแต่ไม่รู้มันจะหนักตรงหนักแบบหนักสุดหรือเป็นกรณี
อือฮึอืม อืม
extreme ขึ้นมาที่จุดไหน
ค่ะ
สมมติตกแค่ร้อยมิร้อยมิลลิเมตร
ค่ะ
ร้อยห้าสิบมันก็หนักแล้วมหาสวัสดิ์เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ตลิ่งชันเนี่ยเป็นเขตที่ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่เคยไปไปดูในรายละเอียด
ค่ะอาจารย์
เราก็คาดว่าเอ้ยตลิ่งชันมันน่าจะมีพื้นที่สีเขียวมันน่าจะมีอะไรเป็นพื้นที่ที่รับน้ำปรากฏพอเราไปปั๊บเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้เลย
ค่ะ <chuckles>
นะครับสร้างอะไรอิเล็กเคขาถนนก็เส้นเล็กคลองก็แทบไม่มีเนี่ยแล้วมันก็เลยมากลับมามองว่าเอ๊ะมัน
อ๋อ ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยตลิ่งชันกรุงเทพเป็นแบบนั้นน่ะในอดีตนะฮะ
ค่ะ อืม
นะฮะ อืมมันก็เลยมีปัญหาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยตลิ่งชันก็จะเจอแต่พวกนั้นก็เจอน้ำเน่าเสียน้ำเหม็นไปอยู่กับเรา
อืม
แค่นั้นเองนะครับผมครับ
อ๋อ คือมันเป็นเรื่องของแผนผังเมืองที่ ที่เปลี่ยนปลายเปลี่ยนไปการ
ด้วยใช่
อ่า เพิ่มสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยไม่ได้วางแผนในภาพรวมแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ อย่างนั้นนะคะอืม
ถูกต้องเพราะว่าเวลาอนุมัติงานก่อสร้างเนี่ยเราต้องรู้ซิว่าเราอนุมัติไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์และพื้นที่มันเป็นอย่างนั้นคุณต้องมีพื้นที่ที่ไม่สามารถอนุมัติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณต้องมีพื้นที่พื้นที่หน่วงน้ำ
ค่ะ
นะครับ นะครับนั่นเป็นประเด็นหลักเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผม
อาจารย์คะ อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
นงได้ยินอาจารย์กล่าวถึงพื้นที่หน่วงน้ำ แล้วก็ อ่า อีกส่วนหนึ่งบอกพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ สองแบบนี้มัน
ครับเนี่ย
มันเป็นยังไง
โอเค
แล้วมันมีเอา มันมีประโยชน์ยังไงเหรอคะอาจารย์คะ
ครับคืออย่างนี้ครับไอ้ที่ที่ที่ผมมาตลิ่งชันเนี่ยผมอยากเห็นตัวนั้นไง ตรงที่หน่วงเพราะว่าพอพูดถึงตลิ่งชันเนี่ยมันน่าจะยังเป็นยังเป็นชานเมืองที่ซึ่งไม่ค่อยจะ
ค่ะ
เติบโตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเราไปถึงเนี่ยอันดับแรกเลย
ค่ะอาจารย์
พื้นที่ชุ่มน้ำความหมายคือว่า
ค่ะ
เป็นแก้มลิงนะเป็นบึงเป็นสระนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ที่จะเป็นเอกชนหรือของหลวงก็ตามนั่นต้องสงวนไว้
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้แหละเป็นพื้นที่ที่น้ำจะอยู่แล้วเขาจะซึมลงดินได้
อืมค่ะค่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถมพื้นที่เหล่านี้หมดและแปลงเป็นคอนกรีตให้หมดแล้วน้ำมันจะไปลงดินได้ไงนะ
อืมมันก็
มันก็มันก็หลากเลยใช่ไหมตกฝนตกมาก็หลากทันทีนะ
หลากค่ะ อืมค่ะ
นั่นคือพื้นที่ชุ่มน้ำนะ
ค่ะ
แต่พื้นที่หน่วงน้ำเนี่ย มันหมายความว่าหน่วงน้ำโดยที่เราสร้างขึ้นมาเช่นเป็นถังเก็บน้ำใต้ดินบริเวณจุดที่พูดง่ายหาพื้นที่ชุ่มไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะเป็นต้องลงทุนแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมาเสียหายรุนแรง
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราต้องสร้างแล้วถังเก็บน้ำใต้ดินเพราะเฉพาะพื้นที่เหล่านั้นเราก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นที่ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมครับ
อาจารย์แล้วในแต่ละพื้นที่ต้องมีทั้งพื้นที่หน่วงน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำของแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เลยไหมอาจารย์ หรือว่าเป็นภาพรวมกทม
ใช่
ก็มีของกทม บางจุดอะไรแบบเนี้ย
ภาพรวมภาพคือคือต้องมีพื้นที่เฉพาะเขตเลย
เฉพาะเขตเลยนะคะ
นะครับเพราะว่าอะไร
อืม
ใช่อ่าเออเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเรามองภาพรวมพื้นที่ลุ่มน้ำกทมเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงฝนฝนจะตกบริเวณนั้นอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
อ่าไม่มีใครรู้ถูกไหม
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเตรียมการไว้เนี่ย มันก็ย่อมดีกว่า
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
นะครับผม
โอเคอาจารย์
ครับ
อันนี้เห็นภาพขึ้นมาเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในแต่ละเขตแต่ละจุดนี่เรามีพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่หน่วงน้ำอะไรตรงไหนอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์คะ
ใช่ใช่เลยครับ
อาจารย์ อาจารย์คะ ทีนี้อย่าง อย่างภาพที่ในหลายๆเขตอย่างเงี้ยที่ตอนนี้คือท่วมตกเมื่อไหร่ก็ท่วมตกเมื่อไหร่ก็ท่วมเนี่ยนะคะอาจารย์ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยจน
ครับครับ
จนที่ว่าฝนจะหยุดแบบนั้นเลยไหมคะ ชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้ไปใช่ไหมอาจารย์ <chuckles>
ใช่ ในระยะสั้นชีวิตเราต้องเป็นอย่างนั้นในระยะสั้นแต่ถ้าในระยะยาวเนี่ย
โอเค
ก็ต้องมาดูเรื่องระบบ ระบายน้ำนะว่าตกมาปุ๊บน้ำไหลลง
ค่ะ
แล้วสามารถ ระบายไปพื้นที่ชุ่มหรือถังเก็บน้ำเราได้เปล่า
อือฮึ
ถ้าเรามีนะถ้าเราไม่มีมันก็ต้องระบายลงคลองถูกไหมแต่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าคลองของบ้านเราเนี่ยแถวนั้นก็รู้อยู่แล้วคลองมันตายคลองไม่มีชีวิต
ค่ะ อืม คลอง คลองตาย
เพราะฉะนั้น
อืม
อืมมันก็มันก็ลงไปมันก็พูดง่ายมันไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะว่าคลองมันไม่มีชีวิตอ่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันไม่มีการไหลไหลเวียนของน้ำ เนี่ยมันก็กลายเป็นเป็นอะไรนะเป็นบ่อน้ำเสียอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือมันต้องคิดคิดให้ไกลนะครับว่าจะทำยังไงเราเห็นเอ่อเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยคลองพวกเนี้ยแต่ก่อนอดีตเมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็เป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
สิงคโปร์ก็เป็นอย่างนั้นแม่น้ำสิงคโปร์เลยเขาใช้เวลาสิบปีในการคลีนนิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำพวกนั้นให้ให้ให้สะอาดเลยแล้วก็สามารถระบายได้นะระบายหมุนเวียน นะแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับพูดง่ายหน่วงน้ำด้วยนะเพราะว่า
ค่ะอืม
เขาสามารถจะสูบออกก่อนฝนมาได้นะให้หน่วงไว้
อืม
นะ
อืมค่ะ
นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วอย่างในพื้นที่กทมชั้นในบ้างล่ะคะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ อันนี้ยังบางจุดก็ ก็ท่วมเวลาฝนตกเหมือนกันนะคะ เอ่อ แต่ว่าบางจุดก็อาจจะยังไม่ได้เจอน้ำท่วมมาก
ใช่ ใช่
อาจารย์ อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นอย่างไรอะคะ จะท่วมไหมคะ
ก็ก็ก็พวก
ชั้นใน
ใช่พวกนั้นก็ต้องใช่พวกนั้นก็ก็จำเป็นพื้นที่หน่วงน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำหาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีก็ต้องหน่วงหน่วงก็คือก็คือต้องต้องมีถังเก็บน้ำใต้ดินแต่ละจุดที่
หน่วงน้ำ ค่ะ ถังเก็บน้ำ อืม
เนี่ยที่ประเมินว่า เราต้องประเมินก่อนว่าหนึ่ง
ค่ะ
ตกแล้วเสียหายรุนแรงมากนะเพราะว่าเวลาลงทุนเนี่ยมันมีลงทุนสูงไง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ถูกไหมแต่สูงยังไงเนี่ยมันก็ต้องทำถ้ามันมีผลกระทบรุนแรง
อืม อืม
นะต้องทำ
ค่ะ
นะดังนั้นประเด็นที่สองคือระบบระบายน้ำท่อระบายน้ำที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สภาพของท่อมันคดงอเพราะเรามีชั้นดินอ่อนเนี่ย
ค่ะ
มันสร้างมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีอันนี้เราไม่ทราบแต่ว่ามีปัญหาแน่เพราะว่าอะไรเพราะว่า น้ำมันมันไม่ไหลลงไปคลองไงก็เพราะท่อนี่แหละ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะก็ต้องใช้เวลาเวลานะครับใช้เวลาตัวนี้ นะครับประเด็นสุดท้าย
อืม ค่ะ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะ มันจะพูดง่ายมันจะแพ้ แพ้อะไรคือสุดที่ เราปัจจัยที่ทำให้เราแพ้ราบคาบคือน้ำทะเลที่จะสูงขึ้น
โอ้ค่ะ
ก็คือในในในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสามสิบปีห้าสิบปีอ่ะ
ค่ะ
เทพกรไม่มีแผนที่อยู่ในโลกละ
จะไม่อยู่ในแผนที่
ไปนี้ ใช่ใช่เพราะมันชัดเจนนะถ้าคุณไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะคือปล่อยไปอย่างเงี้ยก็มีแต่หนอดเอ่อเขาเรียกถอยหนีอ่ะนะภาษาอังกฤษเขาใช้
ค่ะ
man-made retreat ก็ถอยไปเรื่อยก็เท่ากับย้ายเมืองหลวงนั่นแหละเหมือนจากกรุงจาการ์ตา
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
นะครับครับ
อาจอาจารย์หมายถึงว่ากทมพื้นที่กทมคือจะจะจมน้ำไปเหรอคะ ที่ไม่มีในแผนที่อะค่ะ
ถูกถูกต้อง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 เลย
อ๋อ
ครับนั่นคือวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่เราไม่ใช่หมอดูที่จะจะบอกว่าคาดการณ์หมอดูไม่ใช่นี่คือหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์มันชัดเจนมาก
อืม ค่ะ
นะครับแต่ พูดง่ายว่าผู้นำนะขึ้นกับ วิสัยทัศน์ผู้นำว่ามองเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้ามองว่าเป็นประเด็นสำหรับลูกหลานเนี่ย
ค่ะ
ลูกหลานเราเมื่อเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยลูกหลานจะจะจะแก้ปัญหาไม่ได้นะไม่ทันกับสถานการณ์นะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
อาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่าเราจะหายไปจากแผนที่ในระยะ
ครับ
สามสิบถึงห้าสิบ ปี แล้วก็มีเรื่องของที่อาจารย์บอกแพ้น้ำทะเลที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือหมายความว่า ตอนนี้ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้ำมันท่วมหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า เหมือนกับ
ก็
แผ่นดินของกทมนี่มันต่ำลงต่ำลงไปด้วยใช่ไหมอาจารย์ แบบนั้นไหมคะ
ครับมันแผ่นดินทรุดเนี่ยมันก็มันก็จะมีทรุดมีข้อจำกัดก็คือถึงจุดหนึ่งมันไม่ทรุดหรอกแต่ว่าไอ้น้ำทะเลที่สูงขึ้นเนี่ยมันสูงอย่างไม่มีข้อจำกัดไง
โอ้โห
เพราะว่าอุณหภูมิโลกมันสูงขึ้นเนี่ยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสูงขึ้นสูงขึ้นนะสูงขึ้นจนกระทั่งเนี่ยเราพอมาดูตัวเราเองเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราจะแก้แล้วแก้ไม่ทันแล้วครับคุณก็ย้ายเมืองหลวงอย่างเดียวครับซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะย้ายเมืองหลวงนะแต่ว่าถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเราก็ไปดูในอดีตสามสิบปีห้าสิบปีที่แถวแถวชายฝั่งบางขุนเทียนสมุทรสาครสมุทรปราการเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
มันหายไปเกือบกิโลแล้วอะจากหลักเขตมันเห็นชัดนะแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะมันจะเร่งตัวขึ้น
อืม ค่ะ
สองสาม เท่านะ เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้เร่งตัวอุณหภูมิตอนนี้มันสูงแบบเร่งตัวขึ้นก็จะ
เร็วกว่าเดิมอืม ค่ะ
น้ำทะเลก็ต้องสูงแบบเร่งตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นประเด็นว่าทำไมใกล้ตัวนี้ห้าสิบปี
อืม
มันจะหายไปนะครับผม
อือหืออาจารย์แล้วเราทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้ค่ะระวางแผนไปเพื่อที่จะไม่ต้องย้ายเมืองเนี้ยค่ะอาจารย์
ครับผม ก็เราต้องทำไงนะเราต้องทำมาตรการมีตั้งหลายมาตรการแต่ว่าผู้นำไม่กระดิกทุกคนก็ก็ปรับไปหมดเออลูกหลานเราก็ลำบากนะมีหลายมาตรการมากจะสร้างจะสร้างพื้นที่กันชนนะเป็น buffer zone บริเวณริมทะเล
สิ่ง ค่ะ ค่ะ
สร้างคันดินขึ้นมานะครับปลูกป่าชายเลนนะและแต่ว่าแน่นอนมันมีปัญหาเพราะว่าที่ไม่ใช่ที่ของรัฐบาลคุณก็ต้องมาเวนคืน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะ
ค่ะ
เวนคืนนะอันที่สองเรายกถนนริมทะเลขึ้นเลย
อือฮึ อืม
นะเราก็มีข่าวข้อขัดแย้งแน่คนที่อยู่ในกับนอกถนน
ค่ะ
นะเพราะว่าคนที่อยู่นอกถนนมันท่วมหมดอยู่แล้วมิดแล้วมันก็มีปัญหาเพราะคุณต้องหาพื้นที่เขาอยู่หาที่ให้เขาอยู่ยังไงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สามบอกถ้าไม่เอาสองนั้นเอาไหมสร้าง สร้างเขื่อนปิดอ่าวเลยสร้างถนนจากพัทยามาชะอำเลยแปดสิบกิโล
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมขยายไปในนั้นเลยเปิดทางให้ผู้ประกอบการนะนักพัฒนาเข้ามาลงทุนนะสร้างเป็นคอนโดในทะเลสร้างเป็นคาสิโนก็ได้อ่าถ้าคุณบอกว่าคุณอนุมัติตามกฎหมายแล้วถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะอืม
มันก็กลายเป็นไปเป็นสิ่งที่เขาทำกันในอนาคตข้างหน้าเขาทำหมดแล้วแหละอดีตเขาทำมาแล้วเช่นเวนิสเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
ทำหมดแล้วนะครับแต่ว่าประเทศไทยคิดยังไม่คิดเลยถูกไหมฮะแล้วจะแล้วจะทันได้ไงกับลูกหลานนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์
ใช่ไหมครับครับผม
ดูเหมือนว่าประเด็นนี้คือถ้าหยิบยกขึ้นมานี่ก็อาจจะมีบางคนที่บอกว่าจริงเหรออะไรแบบนี้อยู่เลยด้วยซ้ำนะอาจารย์ คือเหมือนกับไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ทั้งทั้งที่จริงๆมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ๆนะอาจารย์คะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเพราะว่าเราคิดว่าไกลตัวเราไงเพราะเราบอกว่าโอ้อีกสามสิบปีห้าสิบปีบอกโอ้ยเราก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะสิบปีสิบปีเราก็ไม่อยู่แล้วแต่เราไม่อยู่เนี่ยแต่ใครอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ ลูกเราอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ถูกไหมฮะใช่ลูกหลานเรา generation เรานี่แหละนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
โอเคอาจารย์เราเห็นภาพนิดนึง ขอ ขอช่วยอาจารย์ช่วยไปที่ต่างจังหวัดหน่อยได้ไหมคะว่าเอาล่ะตอนนี้คือจุดที่เป็นมีความเสี่ยงแล้วเขาจะได้เตรียมพร้อมรับมือค่ะ อยากให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึงค่ะ ในต่างจังหวัดนะคะอาจารย์
อ๋อคือคือต่างจังหวัดเนี่ยก็เรียนว่าฝนตกหนักเหมือนกรุงเทพแหละ
ค่ะ
นะแต่เราไม่รู้ว่าหนักที่ไหนนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ท่านมีความเสี่ยงเนี่ยยิ่งขนาดนี้อุบลเนี่ยท่วมไปแล้วแล้วจะเจอศึกหนักอีกนะอุบลเนี่ยอุบลเนี่ยเหนื่อยแน่
ค่ะ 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 ค่ะ
โคราชนะประจำอยู่แล้วโคราชเหนื่อยบุรีรัมย์นะท่วมมาแล้วก็ต้องดูว่าเหนื่อยไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ที่มีอ่างขนาดเล็กอยู่
โคราช ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะเช่นอ่างหนึ่งล้านสองล้านที่เป็นของท้องถิ่นเนี่ยตัวนั้นมีความเสี่ยงมีอันตรายนะครับฝนตกเรื่องนี้มันจะมาทำให้มันเต็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องไปจัดการในเรื่องของการพร่องน้ำในอ่างขนาดเล็กเหล่านั้นน่ะเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ถูกไหมเพราะว่าก็ติดตามสถานการณ์นิดนึงว่าพายุจะเข้าร่องจะพาดยังไงเนี่ยนะครับมันก็ช่วยบริหารความเสี่ยงให้มันไม่เกิดความรุนแรงได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะค่ะ
ครับโอเคครับ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับ ครับได้ครับ
เราได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
โอเคครับครับยินดีครับ
จะได้เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีศุภราทิตย์นะคะ ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ